สวัสดีค่ะ เด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องหลักการทำงานประโยชน์ส่วนรวมค่ะ กิจกรรมในภาพนี้เกี่ยวข้องกับหลักการทรงงานเรื่องอะไรนักเรียนทราบไหมคะ นั่นก็คือประโยชน์ส่วนรวมนั่นเองค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายตั้งแต่เสด็จขึ้นครองราชย์ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พสกนิกรทั้งแผ่นดิน ทุ่มเทพระวรกายมุ่งมั่นและทรงงานอย่างหนัก เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่พสกนิกร หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีถึง 23 หลักการ เหล่าคนไทยสามารถนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนในโอกาสต่างๆ ได้ตามความเหมาะสม หลักการทรงงานที่จะเรียนในชั้นนี้ได้แก่ ประโยชน์ส่วนรวม พออยู่พอกินค่ะ การทำงานทุกอย่างของข้าราชการนั้นมีผลเกี่ยวเนื่องถึงประโยชน์ส่วนรวมของบ้านเมืองและประชาชนทุกคน เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ทุกๆประการให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยเต็มกำลังสติปัญญา ความรู้ความสามารถ ดังพระราชดำรัสความตอนที่หนึ่งว่า ใครต่อใครบอกว่าขอให้เสียสละส่วนตัวเพื่อส่วนรวมอันนี้ฟังจนเบื่ออาจจะรำคาญด้วยซ้ำว่าใครต่อใครมาก็บอกว่าขอให้คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม อาจมานึกถึงในใจว่า ให้ให้อยู่เรื่อยแล้วส่วนตัวจะได้อะไร ขอให้คิดว่าคนที่ให้เพื่อส่วนรวมนั้นไม่ได้ให้ส่วนรวมแต่อย่างเดียวแต่เป็นการให้เพื่อตนเอง สามารถที่จะมีส่วนรวมที่จะอาศัยได้ การทำงานของข้าราชการเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เรามาสรุปความรู้ที่ได้กันนะคะ ประโยชน์ส่วนรวมเป็นส่วนหนึ่งในหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยพระองค์ทรงเห็นว่าการทำงานทุกอย่างของข้าราชการนั้นมีผลประโยชน์เกี่ยวเนื่องถึงประโยชน์ส่วนรวมของบ้านเมืองและประชาชนทุกคน เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องปฏิบัติหน้าที่ทุกๆประการให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยเต็มกำลังสติปัญญา ความรู้และความสามารถ คุณครูมีคำถามให้นักเรียนทำลงในสมุด แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ